สวัสดีค่ะ FC Josie in USA ค่ะ ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ ข่อยก็ว่าข่อยอยู่เพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา ก็บอกหลายคลิปเลยได้พี่น้อง ก็ยังมีคนมาถามว่า จากรัฐไหนคะพยังว่าอยู่โอ๊ย เปิดเสียงในเด้อพี่น้อง เวลาเบิ่งคลิปอะเปิดเสียงเนี่ย <laughs> วันนี้พามาขายของคือเก่าจ้า weekend ค่ะ weekend เสาร์อาทิตย์นะ มาหาคาขนมค่ะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศครกสากอันครกตัวนี้นะพี่น้องขอยอยากหัว มีแต่คนมาขอถามซื้อขอส่งมาขายเด้อใครอยู่เมืองไทยนะส่งมาขายเนี่ย ครกเขาบอกครกงามสวยจังเลย beautiful มีแต่คนมาขอถามซื้อข่อยแม่ บอกไม่ขายค่ะ อันนี้ดิฉันมาโชว์ คุณจะได้รู้ว่าดิฉันนะขายส้มตำไม่ต้องมาอยากได้ครกดิฉันค่ะ กินส้มตำไปค่ะเดี๋ยวสิก็ขายก๋วยเตี๋ยวเห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวข้างๆไหมคะขายก๋วยเตี๋ยวขาย ข้าวเหนียวส้มตำอะไรเงี้ยนะคะ ลูกค้าก็ตำเรื่อยๆค่ะมีอยู่คลิปหนึ่งเขา complain มาว่า เอ๊ะทำไม ทำช้านะดูทำช้าๆคืออย่างนี้ค่ะ ไอตอนที่เรายุ่งๆอ่ะ ตอนที่เราแบบ busy busy อ่ะโจซีไม่มีเวลาถ่ายคลิปมาหรอกค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเวลาจับกล้องไม่มีเวลาอะไรหรอกค่ะ เราไอที่ตอนที่ถ่ายคลิปนี้คือว่า โจซีเหนื่อยแล้ว หมดแรงแล้ว ตอนที่แบบพัก relax อะไรเงี้ยลูกค้าไม่ค่อยเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ไอที่ทำเนี่ยเราก็ทำ คือเราเหนื่อยแล้วอ่ะ พูดง่ายๆเริ่มหิวเริ่มใกล้ตายแล้ว <laughs> ก็เลยแบบ กินข้าวเสร็จก็มาถ่ายคลิปอะไรเงี้ยช่วงบ่ายๆช่วงอะไรอย่างงี้แล้ว อือฮึส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวที่ถ่ายที่เห็นถ่ายที่ทำนี่คือว่า ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วอะค่ะ เพราะว่า เราทำคลิปเนี่ยเราทำเอง เราถ่ายเองคือทำ YouTube นี่ไม่มีใครช่วยอะ สามีเหรอ600กว่าคลิปนี่สามีจะช่วยอยู่ประมาณ3คลิปเนี่ยนะคะ ช่วยแค่ไม่กี่ช็อตนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาช่วยถ่ายตลอดไม่ เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับโจสีเลยค่ะโจสีก็ได้กล้วยมากินนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมนั่งพักแล้ว ได้กล้วยที่นี่มีอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ที่สวนเนี่ย อันนี้ก็ชอบกินกล้วย อันนี้กล้วยเขาทอดแบบว่าเอากล้วยน้ำว้ามาทุบๆๆๆแล้วก็มาต่อกัน แล้วก็เอามาทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆ ตกชิ้นหนึ่งประมาณ ดอล25 เซนต์ค่ะ อือฮึ วันนี้ฝนตกค่ะ ขายในวันฝนตกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกค้าก็ประมาณนึงค่ะ แต่ว่าก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าคนไม่มีคนมานะเพื่อนๆในอันนี้ลูกค้าก็ทยอยกลับแล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวสิก็
It started.
เพิ่งนึกได้ว่า เอ๊ะทำไมฉันไม่ถ่าย YouTube อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มถ่าย อ๋อ ตอนแรกเราไม่ได้ถ่าย แต่แบนดอนมาบอกว่ามามี่จะเอาไหม เดี๋ยวแบนดอนจะไปถ่ายให้ ถ่ายบรรยากาศอะไรให้อะไรเงี้ยเจสซี่ก็เลยได้ คลิปมานะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะถ้าวันฝนตก ก็ ถือร่มแล้วก็มาซื้อของมาเดินเล่นเพราะว่าตลาดก็เปิดนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันตกงอกแงะๆอะไรมันไม่ได้ตกเยอะแต่ถ้าตกแบบทอร์นาโดเป็นเฮอริเคนใหญ่ๆมาอะไรเงี้ยพวกเราก็ปิดตลาดค่ะแต่ว่าถ้าตกแบบตกมั่งไม่ตกมั่งอะไรตลาดก็ยังจะเปิดนะคะเพื่อนๆโจซีก็ มา ขายเหมือนกันค่ะ
One of these people at this tent, <clears throat> believe me.
ตกไม่ได้เยอะ ต่อให้มันเขียนว่าตก 100% แต่ว่า มันไม่ได้แบบ heavy rain อะไรเงี้ยเราก็เปิดนะคะตลาดแต่ก็สงสารผู้ที่เขาขายเสื้อผ้าเนาะ
Oh.
กลัวผ้าเขาจะเปียกแล้วก็ขึ้นราแต่ของเรานี่ก็ โชคดีนิดนึงไม่ได้มีอาหารที่ขึ้นราโอ้ทำไมลูกถ่ายแบบนี้ล่ะลูก โอ้ส่ายไปส่ายมา ลูกชายถ่าย กล้องส่ายไปส่ายมาขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเขาก็โตค่ะเพื่อนๆคลิปโจสีก็จะดีขึ้นกว่านี้นิดนึงเพราะว่า ลูกนี่น่ารักมากเขาชอบขอถ่ายให้แม่ แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะต้องเฝ้าร้านเนาะบางทีพ่อก็เหนื่อยอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตาบีไปไหนบางทีตาบีแกก็ไปธุระไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแกไม่ได้อยู่ร้านช่วยอะไรต่อให้อยู่แกก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพื่อนๆ แกก็ หมายถึงว่าแกทำส้มตำไม่เป็นแกทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นข้าวแกก็นึ่งไม่เป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวซิก็ออกจากร้านไม่ได้ก็ไปเดินแบบถ่ายบรรยากาศอะไรก็ไม่ได้คลิปนี้ก็ถือว่ามาให้ชมบรรยากาศแล้วก็มาบ่นนิดนึงนะคะ <laughs> นี่แหละมาบ่นให้ฟังบรรยากาศเมืองนอกค่ะอเมริกาหน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆสำหรับเมืองเพนซิลเวเนีย ฟิลลี่เนาะฟิลลี่คือคำย่อของฟิลาเดลเฟียนะคะเพื่อนๆ คนที่นี่เขาจะเรียกว่าฟิลลี่ค่ะ สวนเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับ อะไรนะ ตรงกันข้ามกับสนามกีฬาที่เขาแข่งซูเปอร์โบว์นะคะถ้าเขาไม่ได้ฟุตบอลอเมริกันนะคะที่เขาวิ่งชนกันใส่เสื้อเกราะเหล็กกันแล้วก็วิ่งชนกันอ่ะ จะตรงข้ามกับสนามนี้แหละค่ะ ของเมืองฟิลลี่เมืองฟิลลี่เขามีทีมนะคะเพื่อนๆเมืองโจซีอยู่เนี่ยเขาจะมีทีมเป็นของตัวเองแต่ละเมืองก็จะมีทีมนักฟุตบอลแล้วก็มาแข่งกันใครได้แชมป์ก็ได้รางวัลใหญ่อะไรเงี้ย มันก็จะมีคนอเมริกาตัวโตๆวิ่งชนกันไล่แย่งบอลนะคะอันนั้นนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าอเมริกันฟุตบอล เป็นก็เรียกว่าซูเปอร์โบว์เนาะเป็นทีมเป็น กีฬาหนึ่งสนามใหญ่มากเวลาแบบว่า เขาจะมี แล้วก็มีสนามอะไรนะ สนามเทนก็แข่งอะไรนะ เบสบอลเหรอที่เขาตีลูกบอลนะเอาไม้ตีลูกบอลนะเรียกเบสบอลเนาะใช่สนามใหญ่ๆเบสบอลฟิลลี่เบสบอลก็อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อตรงข้ามกับตรงที่โจซีไปขายของนี่แหละค่ะ หนึ่ง มันก็จะทำให้เวลาเขามีแข่งรถก็จะติดอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าแข่งเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ มาไม่ได้ แล้วเขาก็ชอบมาแข่งกีฬาก็คือว่ามาราธอนก็จะทำให้พวกตลาดเนี้ยปิด นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ปิดนะคะ ตลาดก็จะเปิดซัมเมอร์ตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงนู่นละค่ะ ตุลาปลายตุลา แต่ปีที่แล้วนี่เขาปิดพฤศจิกาค่ะ พฤศจิกายน ช่วงนั้นก็จะหนาวแล้วโจซีก็จะขายก๋วยเตี๋ยวดีมาก ก๋วยเตี๋ยวนี่โจซีขายเฉพาะตอนช่วงที่แบบอากาศที่ไม่เกินไม่ร้อนมาก ถ้าร้อนมากโจซีอยู่ใกล้เตาไม่ได้ค่ะ ฉันกลัวตายคาเตาค่ะ แล้วก็ ที่นี่คนเขาก็ไม่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะเขาร้อนเหมือนตกนรกเนาะ กินข้าวไปด้วยตกนรกไปด้วยใครก็จะมาทำ เขามีห้องน้ำให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างเนี้ยตัวสีชมพูนี่ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าใจไม่ดีอย่าเข้านะคะ ห้องน้ำแคบๆอย่างเงี้ยใจไม่ดีอย่าเข้า กลิ่นนี่โอ้โห อาฆาตมาตร้ายมากค่ะ อาจจะตายได้ <laughs> ลูกชายดูสิ บอกว่าเนี่ย เป็นทางออกทางเข้า บอกว่าลูกชายว่า อย่าส่ายกล้องแม่นะ อย่าส่ายกล้องแม่เยอะนะลูก แล้วก็ให้ไปถ่ายร้านค้า ลูกชายก็พามาดูบรรยากาศของสวน เผื่อป้าๆน้าๆทางบ้านเนาะอยากจะเห็นว่า บรรยากาศของสวนเป็นยังไง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยังไงโจสีก็จะพยายามทำคลิป บรรยากาศที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะมาให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ป้าน้าอา FC Josie in USA ได้เข้ามาชมกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บๆ
Steroids.
See you next video.
Steroids for this. After this, steroids.